แมกน่าแมกน่าวนกับต้นไม้ใหญ่ จะไล่ กระรอก อย่าไปไล่เขาเลยแมกน่า เขาก็ปีนต้นไม้ไม่ค่อยเก่ง แมกน่าอย่าทำอะไรเขานะ เออ ไม่ทำลูกไม่ทำ กลับมาลูกกลับมา ไปอีกแล้ว ให้เขาดูไปอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็คงไม่ให้ทำหรอก เล่นตามภาษาเด็ก เด็กน้อย เล่นตามภาษาเด็กน้อยไป ไม่ทำนะ ไม่ให้ทำนะ เขาก็กลัวนะ กระรอกอะค่ะเขาก็ หนีหัวซุกหัวซุน เขากลัวนะแมกน่าเขากลัวอยู่ พ่อเรียกกลับพอดีเลยค่ะแมกน่า พ่อเรียกกลับแล้ว มาวิ่งตาม ผ่านบ้านเคซี่กายอะ วันนี้เคซี่กายไม่อยู่ บ้านเคซี่กายว่างเปล่าเลย เคซี่กายไม่อยู่นะแมกน่านะวันนี้เนาะ ถ้าอยู่ป่านนี้ออกมาเห่าได้กวดแมกน่าแล้ว เคซี่กายไปไหนวะวันนี้แมกน่า หามันดิมันไปไหนวะ บ้านเงียบเลย ไม่มีใครอยู่ บ้านของเคซี่กายเขานะคะ บ้านเขาสวย แมกน่าก็เลยได้โอกาสนั่งพักตรงนี้ก่อน แมกน่าเห็นห่านแล้ว เห็นพวกห่านแล้ว แมกน่าไป เร็ว ไปไล่มัน ไล่มันลูก ก็แมกน่า จัดการมันลูก คนเก่ง ไปเลย ไล่มัน เห็นไหม หัวมันสูงๆอยู่นั่นน่ะลูก ไปลูก ไป ไล่มันตกน้ำไปเลย ไป เร็ว อย่างนี้สิลูก มา ไปลูก โอ้เต็มเลย แมกน่าไปสิลูก ไปเร็ว ไป แมกน่าก็ไม่กล้ารอแม่อยู่นั่นน่ะ แล้วก็จะมาเอารางวัล เห็นไหมมันลงไปแล้วนั่นน่ะ ฮะ ไล่ยังไง ฮะ แม่ให้ไล่แล้ว แม่ต้องมาไล่เองแล้วมันไปแล้วน่ะ แมกน่า เอารางวัลไป Yes yes Magna good girl Magna ไล่ห่านลงน้ำแล้ว Yes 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 Magna โอเคโอเคโอเค good girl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  นะคะ เก่งมาก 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 good job good job นะคะ good job นะคะ ไปสองเลย ไปสองเลย เก่งมาก good job yeah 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 นางไปเฝ้าผลงาน นางไปเฝ้าผลงาน ดีจังเลย อย่าให้มันขึ้นมาลูก มีอยู่ในน้ำแหละ ขี้เยอะนัก นะแมกน่าเนาะ ดูสิเนี่ย ดูเนี่ย ปล่อยให้ขึ้นมาไม่ได้หรอก ดู ถ่ายเต็มสนามเลย ดูเนี่ย มันยังไม่ขึ้นมาแล้วลูก มันยังไม่ขึ้นมาหรอก กลุ่มนี้มีเห็นจะมี11ตัวได้ มีกลุ่มใหญ่กว่านี้ แมกน่าไล่บินหนีไปฝั่งนู้นและไม่มาอีกเลย เหลือแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว ครอบครัวนี้ครอบครัวเดียว ไม่ยอมไปไหน ไล่ทีก็ลงน้ำที ไม่ยอมไป ปะเราไปนั่งรอพ่อกันที่มานั่งตรงนู้นกันดีกว่าปะไปแมกน่าปะดูสิเนี่ยเดินมาก็มีแต่ขี้มันเต็มไปหมด ต้องหลบดีๆนะ มีอยู่แกอีกแค่10กว่าตัวเนี่ยโหถ่ายแบบเยอะมากอะไม่รู้ว่าเหยียบไปมั่งหรือยังเนี่ยไปนั่งรอตรงเบนซ์นี่ดีกว่าแมกน่ามา เรามานั่งรออยู่ตรงนี้กันดีกว่าถึงละนั่งรองี้ดีกว่าแมกน่า go home. Magna run home. Run home, Magna. Grandpa and Grandma is waiting for you, Magna. Run home. Run home, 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 Magna, home, home. Grandpa, Grandma waiting for you. Home. Good girl, good girl. Yes. Yeah. <laughs>